ตีห้าครับพี่น้องตีห้าครับ แมงยังมาอยู่ครับโอ้คุณอ่ะ บินปึ้งปังปึ้งปังเลยพี่น้อง พี่ครับพี่ แมงเบิดเลยครับนี่ อะยะครับอะยะ อะยะ มาพี่น้องครับก้อยไตแล้วเลยเด้ครับนี่โอ้ซีมแล้วซีมแล้ว ก้อยไตพี่น้อง
ที่รอ
ก้อยไตเป็นไหนก้อยไต
ที่รอพอดีโจทย์นี่ให้ใส่เขียวให้ปล่อยแล้ว
นานเป็นไหนก้อยไตคักว่าก้อยไต
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมาไต่แมงซอนคือเก่านะครับพี่น้องครับ พิกัดของเฮามื้อนี้อยู่หนองปลาไหลนะครับพี่น้องครับหน้าพ่อใหญ่ลื่นนะครับ ไม้เก่าหมองเก่าของเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็แมงกำลังมานะครับพี่น้องครับ มากับมาแบบห่างๆนะครับพี่น้อง เพิ่งเปิดได้ประมาณจักห้านาทีนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้แมงกำลังพึ่งพังพึ่งพังพี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เสียงแมงซอนเนี่ยเสียงเว้าเนี่ยนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่เลื่อนคือเก่าครับพี่น้องครับพ่อใหญ่เลื่อนเนี่ยนะครับอาจารย์สงวนเนี่ยนะครับ แล้วก็กับพานขอดครับมื้อนี้เพิ่นกำลังนำหลังออกมานะครับพี่น้อง เมนูเมนูเด็ดเฮามื้อนี้นะครับสำหรับข้าวแลงเฮา มื้อนี้นะครับกินข้าวปลานะครับพี่น้อง กินข้าวปลาแต่แมงซอนนะครับ จะเป็นต้มเปรตปลาไหลนะครับแกงปลาเนี่ยนะครับ ก้อยไตครับกับแล้วก็กับขัวแมงซอนนะครับพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่ลื่นครับนอน มีดปาดได้เนาะจุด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  พ่อใหญ่ลื่นเจ้าเก่าครับมื้อนี้เจ้าของเถียงนาครับเพิ่นว่า มื้อนี้สิเอาจักโลครับมื้อนี้
ห้าโลมันนี่
มื้อนี้เอาห้าโลคือเก่านะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ห้าโลนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นก็จะเอาห้าโลคือเก่าครับจักสิหมานบ่หมานนะครับพี่น้อง อย่างใดเฮาไปลุ้นไปชมนำกันนะครับเนาะ ดักแม่งรอบแรกครับพุ่นแล้วครับพี่น้องสามทุ่มสี่ทุ่มหมดแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปลุ้นไปชมนำกันนะครับจะได้น้อยได้น้อยได้หลายซ้ำใดนะครับพี่น้องครับโอ้ ขอพี่เบาเถียงอยู่พี่น้องครับ อ่ะแต่แน่ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวหายแก้มว่าว่าเพิ่นคือต่ออยู่เด้อ มันแก้มเสียวไป
ก้อยไตนะครับบัดนี้พี่น้องก้อยไต ก้อยไต นี่ครับ
แมงซอนพี่น้องแมงซอนในหม้อต้องให้เห็น
ติดปีกติดขาแล้วครับ
นี
เมนูก้อ่ยไต่นะครับเมนูก้อยไต่ โดยพ่อใหญ่ลื่นนะครับตาลื่นนะครับ เจ้าประจำครับ ประเภทก้อยไต่นี่ต้องยกให้เพื่อนครับก้อยแซ่บขนาดครับก้อยไต่ เมื่อคืนนี่ก็โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับเมื่อคืนก้อยไต่กัน มื้อนี้ก็มากินก้อยไต่คือเก่าครับมื้อนี้ครับต้มเป็ดปลาไหลครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องต้มปลาไหลนะครับบัดนี้น้ำเดือดปุ๊บๆเลยพี่น้อง โดยเชฟขอดนะครับเชฟขอดนะครับ เชฟขอดนะครับโดยเชฟขอด อาจจะเหมือนจังหน่อยโอ้ยเบิ่งในปลาไหลพี่น้องตัวใหญ่ครับว่าแม่นงูใหญ่พี่น้องโอ้ยเบิ่งในพุ่นน่ะ
ต้นกำลังไข่นี่
โอ้ ยปลาไหลเฮา ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย ต้มเปียดนะครับพี่น้องมื้อนี้
อะไรก็ตอมีจอน
โอ้
ไม่ได้ยินเสียงตอมีจอนปลาไหลมา
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดต้มเปียดปลาไหลเฮามื้อนี้ อ่าพี่น้องครับก้อยไตแล้วเลยเด้ครับนี่โอ้ซีมแล้วซีมแล้ว ก้อยไตพี่น้อง
ว่าสมโพดไหม
ตัวโม่นบ่
แน่น
มันจะให้ผสมกันนะ
โอ้เน่าใส่เนี่ยเกือบเบิดหน่วย
ก้อยไตพี่น้อง
โอ้
ใส่หลายเสียบหลายครับเพิ่นว่าใส่หลายเสียบหลายเพิ่นจะเลื่อนว่า
ฮัลโหลครับ
เอาซีมจะค้ำดูจางเค็มบ่นี่
ว่าว่าว่า
ซีมมึงดู
ให้เพิ่นชิมให้เพิ่นชิม
ซีมมึงดูซีมมึงกันนะ
อ่าเอาเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่า
ซีมก้อยไต
มามา ก้อยไตก้อยไตเนี่ย
คักขนาด
มันคือว่าอะไรนี่แล้วเขาต้องมีผัก หลายๆอ้วนยั่วแล้วที่บึ้มใจเป็น
ทางพี่เป็น ต้มเป็ดปลาไหลครับพี่น้องโอ้ยฝดกำลังในทีพี่น้องมามามา กินข้าวปลากันแซ่บๆครับมื้อนี้
ก็บ่แซ่บ
โอ้ย
แซ่บเลยบ่แซ่บตลาด เนี่ยค่าข้อเลย นี่ข้อหน่อยก็ค่าข้อว่ะตบกับแกงเข้าไป
ปานกอดที่จิ้มก้อยไตได้พี่น้อง
กินไปตัวที่แก่
ลองเบิงลองเบิง ที่รอ
ก้อยไตเป็นไงก้อยไต
ที่รอพอดีโจทย์นี่ให้ใส่เขียวจ่อยแล้ว
นานเป็นไงก้อยไตคักว่าก้อยไต
ปุยปุยครับยี่รอเนี่ย ก้อยเบิ่งแล้วปุย
การรัก
นั่น
ล่างนะครับมันเนาะ
คัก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 
บ่แม่มันปุยในตัวของมันน่ะ
ได้ไป ดึงไงขี้แตกออกตำมะม่วงอีกกระถ้วยหนึ่ง
มาแล้วครับ ต้มเป็ดปลาไหลครับต้มเป็ดปลาไหล สุกแล้วพี่น้องมามามากินข้าวแลงกันครับบัดนี้
ไปซักหรือยังเอาไปถ่ายเนาะโอ้ยตัวอวดๆอยู่ไปถ่ายมันก็นะ
นี่
ว่ายังคือคุณแท้
ก้อยไตครับก้อยไต
ฮะ
ยังสิขวน
ลูกสาวจังเบิ้งบ้านนี่คัน
คิวเด้คิว
ลงเฟซลง
เราคนน้อย
เย่จังโทรมาหาโอ้ยพ่อกินเหล้าอีกแล้วเมื่อคืนนี่โอ้ยพ่อบ่ได้กินน้ำหมูเพิ่น แก้มกินกินแต่แก้มกิน
ตีหาครับพี่น้องตีหาครับ แม่งยังมาอยู่ครับโอ้คุณอ่ะ บินปึ้งปังปึ้งปังเลยพี่น้อง พี่ครับพี่ แม่งเบิดเลยครับนี่ อะยะครับอะยะ อะยะครับ เป็นกะละมังอาญาครับ โอ้ นี่นะ บินพึ่งพังพึ่งพังเลยพี่น้อง โอ้ โหแล้วพี่น้องโหแล้วโหแล้ว ผ่อนเสียงลงก่อนครับพี่น้อง ระบบเป็นการหนวกหูนะครับ พี่น้องครับตักแมงนำกันครับบานนี้ ยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้า ตีห้าครึ่งครับ โอ้ นี่ครับ หลายพอสมควรครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณ กิโลหนึ่งครับ ได้แน่นอนครับ หนึ่งกิโล บินออกกับบินมานี่พี่น้องเลย บินออกกับบินบาน อืม เนี่ยครับ มื้อนี้ก็ประมาณจัก สองกิโลได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องกดติดตามกด subscribe นำได้ครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออำลาพระจากพ่อพี่น้องส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าจะมาหากินกันใหม่นะครับพี่น้องครับ อ่านี่ก็จะเป็นไต่แมงซอนครับส่วนหลายครับ ไต่แมงซอนสันตอกหนูนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ